สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน และก็สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้ โดยเฉพาะคนทำเกษตรปลอดสารนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆ ในการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ไร้สารเคมีมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวิธีการกำราบปราบเชื้อรา รักษาโรคพืช โดยเฉพาะโรครากเน่าโคนเน่า ราสนิม ราน้ำค้าง แบบปลอดสาร คือไม่ใช้เคมี ที่เห็นถืออยู่นี้คือปูนแดงนะครับ ปูนแดงหรือปูนกินหมากทั่วไป กินได้ เอาปูนแดงหนึ่งก้อนหรือหนึ่งช้อนนะครับ มาใส่แก้ว แล้วก็เติมน้ำลงไป คนให้ได้สีแดงแบบนี้ ที่เห็นเป็นก้อนเนี่ยเพราะว่าผมเก็บไว้นานนะครับ เพิ่งมีเวลาทำคลิป คนให้เป็นสีแดง เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ รอให้สีแดงกลายเป็นน้ำใสก่อน เสร็จแล้วก็เอามาเทใส่ถังกรอง แบบนี้เลย หนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งก้อน น้ำหนึ่งแก้วกากที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถนำไปล้างใส่โคนต้นไม้ได้เลยนะครับ ไม่เป็นภัยต่อพืช แต่มันสามารถกำราบเชื้อโรคเชื้อราในดินได้นะครับ รักษาโรครากเน่าได้ เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไป สามขันหรือ สามลิตรนะครับ เกษตรอินทรีย์ไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอน กะกะเอานะครับ อันนี้ผมใส่น้ำสามขันต่อหนึ่งถังพ่นเสร็จแล้วก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้สารพัดพืช ไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือ มะเขือพวง หรือมะละกอฮอลแลนด์ การฉีดพ่นเพื่อกำจัดเชื้อราจะพ่นที่บนใบนะครับ หรือรดที่ใต้ดิน สามารถที่จะนำใส่บัวรดน้ำไปรดตามพื้นดินได้ โดยเฉพาะมะละกอนะครับ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมักจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า เราสามารถใช้สูตรนี้ไปรดที่โคนต้นได้เลย หรือถ้าใครมีฮอร์โมนดีๆ ก็สามารถนำมาผสมกับสูตรนี้ได้ พืชก็จะได้ประโยชน์ทั้งได้ปุ๋ยทางใบ และก็ได้ประโยชน์จากสูตรปราบเชื้อราที่จะมารบกวนพืชผักเราได้นะครับ ที่สำคัญสูตรนี้เน้นใช้สำหรับป้องกันรากเน่าโคนเน่านะครับ คลิปก่อนผมเคยนำเสนอเรื่องปูนขาว ปูนขาวก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าหาปูนขาวไม่ได้ก็ใช้ปูนแดงนะครับ แล้วสูตรนี้ฉีดพ่นกี่วันครั้ง ผมแนะนำเลยว่าถ้าพืชของเราเป็นโรคที่รุนแรงนะครับ มีใบด่างใบเหลือง เราก็ฉีดทุก สามถึงห้า วัน พอหายก็อาจจะเว้นสัก สิบห้า วันนะครับ แล้วปูนแดงมันทำมาจากอะไร ถึงมีประโยชน์มากมายแบบนี้ ปูนแดงก็คือปูนที่มีส่วนผสมของปูนขาว มาผสมกับผงขมิ้น ร่วมกับเกลืออีกนิดนึงนะครับ ปูนแดงเนี่ยเรียกได้ว่าสุดยอดสรรพคุณนะครับ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเนี่ย จะใช้ปูนแดงในการกินหมาก มันช่วยรักษาแบคทีเรียในปาก จึงทำให้คนที่กินหมากเนี่ย ผมยกตัวอย่างยายผมเนี่ยอายุ แปดสิบห้า ปี ฟันแกยังแข็งแรง เพราะว่าแกใช้ปูนแดงกินหมากนั่นเอง มันฆ่าเชื้อราฆ่าแบคทีเรียได้ ในวงการเกษตรก็ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นที่เขาตัดกิ่งแล้วเขาจะทาด้วยปูนแดงนะ นั่นแหละ คือมันจะกันเชื้อราไม่ให้เปลือกเน่าได้ ใช้เป็นน้ำยาเร่งรากก็ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปให้ชมนะครับ สูตรที่ผมทำอยู่นี้ไม่มีฤทธิ์เป็นกรด ปูนแดงจะเป็นด่างนิดๆ ไม่ทำลายใบพืช มีแต่ส่งผลดี กำจัดเฉพาะเชื้อรา และช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้ด้วย ลองใช้ดูนะครับ เป็นแนวทางการทำเกษตรที่ปลอดสาร ถ้าใครอยากได้ปริมาณเยอะกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนเข้าไป สองช้อนต่อน้ำหนึ่งแก้วก็บวกน้ำเข้าไปอีกหกลิตร เวลาจะใช้นะครับ ปูนแดงหาซื้อได้ทั่วไป เดี๋ยวนี้เขาสั่งออนไลน์กันได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณอยากได้อะไร แค่พิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาของ Google แล้วก็สั่งซื้อได้เลย ยุคนี้สบายครับ ไม่จำเป็นต้องเดินซื้อ มีคนส่งถึงบ้าน ลองใช้ดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ